สวัสดีตอนเชาค่ะวันหยุดสองอาทิตย์ผ่านไปไวมากๆเลยค่ะทุกคน ตอนนี้แม่ปลายก็เข้าสู่สภาวะปกตินะคะก็คือตื่นเช้าไปทํางานค่ะวันนี้ปลายปั่นจักรยานไปทํางานนะคะนี่ท้ายมีรู้ว่าปลายปั่นจักรยานไปด้วยถ่ายวีดีโอไปด้วยนะเค้าจะใช้หัวใ้แล้วก็บอกเธอจะทำได้ไหมมันอันตรายแต่ว่าเราก็ไม่ฟังหรอกค่ะทุกคน <laughs> อันนี้แต่ก่อนนะคะเวลาปั่นจักรยานไปก็จะไม่ชอบใส่หมวกกันน็อกเนาะแฟนก็จะบอก เธอต้องใส่หมวกกันน้องนะเพราะว่ามันอันตรายอะไรอย่างนี้แล้วก็เออรู้แล้วแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกน้าอะไรอย่างนี้เนาะรู้ไหมคะอะไรที่ทําให้ลายต้องใส่หมวกกันน้องเวลาปันจักรยานก็คือมีอยู่วันหนึ่งลูกถามค่ะทุกคนว่าทําไมแม่ไม่ใส่หมวกกันน้องเวลาปันจักรยานทาไมทาไมลูกต้องใส่อะไรอย่างนี้ตอนนั้นเราก็ตอบนะแบบทำเสียงเข้มๆใส่ลูกไปว่าก็แม่โตแล้ว แม่ทาได้แม่ดูแลตัวเองได้แต่ว่าพุกหนูยังเล็กอยู่ต้องใส่เพราะว่ามันอันตรายอะไรนี้นะแต่ว่าเรื่องความละอายใจค่ะทุกคนให้ลูกใส่แต่ว่าตัวเองไม่ใส่นะก็เลยใส่หมวกบวกกันน็อกตั้งแต่นั้นมาแ,นะแต่ว่าก็ยังไม่ซื้อของตัวเองนะคะอันนี้ก็คือหมวกของเอลิ่าหัวเอลิ่าเอลิ่าแกหัวใหญ่ค่ะทุกคนหัวเท่าแม่เลย สำหรับวันนี้นะคะเหมือนอย่างที่ปายเคยบอกไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วเนาะว่าจะมาเล่าเรื่องงานของไอ้มิกให้ฟังนะคะแต่ว่าตอนนี้ขอปั่นจักรยานก่อนจะได้ถึงที่ทำงานเร็วๆเนาะเดี๋ยวก็รอติดตามกันนะคะ <Okay. S 1> ถึงแล้วค่ะทุกคนรถส่งของมาแล้วย่ขออนุญ,ญาตไปทำงานก่อนนะคะ okay. I love the way you like a song, you Ooh. know my heart. Cause you know me, know my heart. You're everything in my day. I love the way you know my heart. Yeah, alright. The one wanna show me now and forever. Know you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. I can let you know that you're my boy. The one to show me a friend together. มากแล้วคะ่ะทุกคนโอ้ปั่นจักรยานตากแดดมาคนที่แหล่อยู่แล้วก็ยิ่งแหล่ขึ้นไปอีกนะคะหัวก็เถกเถกหน่อยนะคะวันนี้เพราะว่าที่ทำงานไปายรวผมเนาะก,ก่อนอื่นไปก็ขอขอบคุณผู้ที่กดติดตามนะคะ,ะทั้ง144่อคนที่มีตอนนี้เนะี่ยขอบคุณมากๆเลยนะคะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยแล้วก็ไปก็ขอขอบคุณสำหรับ คนที่กดไลค์ให้ยอดไลค์ที่ทำให้หัวใจพองโตนะคะบลแล้วก็ขอบคุณคนที่กดดีสไลค์ให้ที่ทำให้รู้ว่าเราต้องปรปับปรุงนะคะประปับปรุงตัวเองพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกยอดวิวด้วยนะคะยังไงไปก็ พยายามพัฒนาตัวเองในการทําคลิปให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะเดี๋ยวเราก็มาเข้าเรื่องกันนะคะทุกคนก็คืออย่างที่ปายบอกไว้ว่าจะมาเล่าเรื่องงานของแฟนให้ฟังงานของไอ้มิกเนาะเรื่องมันก็มีอยู่ว่าไอ้มิกนี่แกไปทํางานกับพ่อนะคะก็คือพ่อปลูกของปายนั่นเองตั้งแต่แกยังประมาณ10บขวบ11บขวบนะคะทุกคนก็คือเวลามีวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าปิดเทอมอย่างเงี้ยแกก็จะไปทํางานกับพ่อตลอด พ่อแกมีโรงงานเกี่ยวกับไม้แปรรูปถาเรียกว่าไม้แปรรูปหรือเปล่าโรงงานเล็กๆนะคะแกจะมีเครื่องใส่ไม้เครื่องพ่นสีไม้เครื่องตัดไม้เครื่องผ่าไม้อะไรนี้เนาะประมาณนั้นแหละค่ะแกก็ทํามานานและทํามานานแล้วก็ไอ้มิกก็ไปทาไปทากับพ่อจนแกจบมัธยมแกก็ไปเรียนต่อทางด้านนี้โดยตรงนะคะพอจบแล้วก็ ไปช่วยงานพ่อเต็มตัวแล้วก็คือประมาณบริหารแทนพ่อแต่ว่าโรงงานนี้เป็นเป็นชื่อพ่อนะคะทุกคนแต่ว่ามิกนี่ก็คือคนประมาณคุยกับลูกค,ค้าดีลกับลูกค,ค้าคิดราคาอะไรอย่างนี้รับออเดอร์ส่งออเดอร์อะไรเนี้ยก็เป็นโรงงานเล็กๆค่ะมีลูกน้องอยู่3-4คนแค่นี้เนาะแล้วก็สามสีปีที่ผ่านมานะคะมันก็เศรษฐ,ฐกิจก็ไม่ค่อยดีแล้วก็ ออเดอร์มันก็ไม่ค่อยเยอะแล้วเนาะทุกคนทีนี้พอนี่หลังๆ30ปีหลังมาก็คือลูกน้องจะไม่มีแล้วก็จะเหลือแค่ไอ้มิกทำกับพ่อสองคนแล้วก็มีน้องชายไอ้มิกด้วยบางครั้งถ้างานเยอะออเดอร์เยอะแกก็จะไปช่วยอะไรอย่างนี้ทีนี้พอปลายปี2019ค่ะก็มีโรงงานใหญ่โรงงานใหญ่โรงงานเนี้ยก็ เป็นโรงงานไม้แปรรูปนี่แหละค่ะพวกโรงงานค้าไม้อะไรอย่างนี้เนาะโรงงานนี้ก็จะเป็นลูกค้าของไอ้มิกนั่นเองนะคะเขาก็เป็นคู่ค้าคู่ขายกันทีนี้เขาอยากให้ในโรงงานเขาเนี่ยมีแผนกพ่นสีนะคะทุกคนแล้วเขาก็เลยอยากได้ตัวไอ้มิกนี่ไปทํางานกับเขาเขาก็เลยมาทาบทามติดต่อทาบทามขอซื้อโรงงานเล็กๆเ,เนี่ยจากพ่อปู่ของปายนะคะทีนี้ พ่อปู่ก็สนใจเพราะว่าแกเคยป่วยเป็นโรคมะเร็งนะคะทุกคนรักษาหายแล้วแต่ว่าแกก็ยังอดๆแอดๆอ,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 อยู่ก็72-73แล้วเนาะทีนี้แกก็อยาก,กเกษียณอยาก,กเกษียณแล้วแกก็สนใจก็อยากขายแต่ว่าก็ติดอยู่ที่แฟนปลายว่าแกจะไปไหมไอ้เมกนี่จะไปทํางานกับโรงงานใหญ่นั่นไหมคิดหนักทุกคนทีนี้แกก็คิดหนักเพราะว่าคนที่ทํางาน ทำกิจการของตัวเองมาเกือบทั้งชีวิตนะคะทีนี้พออยู่ๆจะไปเป็นลูกน้องคนอื่นทีนี้มันก็ยากเขาก็คิดคิดหนักเลยแล้วก็ไปปรึกษาด้วยที่ฟินแลนด์ก็จะมีหน่วยงานหลายหน่วยงานค่ะเขาให้คําปรึกษาเกี่ยวกับถ้าจะประกอบกิจการเองหรือจะทํางานอะไรชอบด้านไหนอะไรเงี้ยเออไอม้มีก็ไปปรึกษาแล้วก็ก็ไม่ได้คําตอบค่ะทุกคนมันก็มีอีกทางเลือก,อกหนึ่งก็คือถ้าไม่อยากไปทํางานกับ โรงงานใหญ่นั้นไอมีก็ต้องซื้อกิจการจากพ่อปู่เนี่ยมาเป็นของตัวเองก็คือเป็นของตัวเองเต็มตัวเพราะว่าพ่อปู่แม่ย่านี่ก็ไม่ใช่คนมีสตังอะไรนะคะก็แล้วก็เขายังมีชีวิตอยู่ถ้าลูกชายจะทำโรงงานนี้ต่อก็คือก็ต้องซื้อเอานะทุกคนแต่ว่าถ้าจะซื้อมันก็เสี่ยง เสี่ยงมากๆเพราะว่าโรงงานเล็กๆเนี่ยมันไม่ใช่จะทํากําไรดีอะไรขนาดนั้นเนาะทุกคนไปก็สงสารแกนะแกก็คิดหนักแล้วไปก็เลยเสนอไปว่าเอาอย่างนี้ดีไหมให้ไปนี่ออกจากงานของตัวเองแล้วก็มาทํากับแกนะคะทําโรงงานนี้กับแกช่วยกันทําดีไหมสองคนเพราะว่าปาก็เคยไปทํากับแกอยู่ก็คิดว่าทําได้เนาะ แต่กก็ไม่อยากไม่ไม่อยากให้เราออกไม่ไม่อยากให้เราทั้งสองคนมาเสี่ยงกับโรงงานเล็กๆโรงงานนี้อะไรเงี้ยทุกคนเพราะว่าถ้ารายได้ของครอบครัวเราจะไปขึ้นอยู่กับโรงงานนี้โรงงานอย่างเดียวมันก็มันก็จะเสี่ยงมากเกินไปอย่างี้เนาะนั่นแหละทีนี้ก็ไปไป,ไปมา,มา,มาแกก็เลยตัดสินใจตกลงไปค่ะทุกคนไปก็ให้กําลังใจแกว่าก็อาจจะดีนะเพราะว่าทําของตัวเอง ความเสี่ยงมันก็มีแล้วก็ที่ผ่านมาบางทีถ้ามีออเดอร์ก็คือรายได้มันก็โอเคอยู่แต่ว่าช่วงหน้าหนาวช่วงไม่มีออเดอร์รายได้ก็ลดน้อยลงมันแล้วก็เวลาวันหยุดแกก็ไม่ได้หยุดอย่างเงี้ยนะทุกคนถ้าหร,หรือถ้าหยุดก็คือไม่ได้ไม่ได้เงินเพราะว่าไม่ได้ทํางานองนี้เนาะป้ายก็บอกว่ามันอาจจะดีก็ได้นะเธอไม่เป็นไรหรอกแล้วเงินเดือนก็โอเคที่เขาจะให้อย่างนี้เนาะ แกก็เลยตกลงไปค่ะทุกคนสรุปก็มันก็ไปได้ดีค่ะทุกคนตอนนี้แกก็ทำปีกว่าแล้วแล้วก็แกก็ไปบุกเบิกแผนกพ่นสีให้โรงงานนั้นแล้วเจ้าของโรงงานเขาก็ให้เกียรติแล้วก็มีอะไรเขาก็ปรึกษาไอ้มิกเพราะว่าก็คือเขาเป็นลูกค้ากันมาก่อนแล้วก็ไอ้มิกก็คือจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้มากๆอะไรเงี้ยเพราะแกทำมานานนะเนาะแกก็ แกก็พอใจในระดับหนึ่งเนาะตอนนี้แล้วก็เวลาเหมือนที่ผ่านมาที่เราหยุดสองอาทิตย์เรากา็ได้หยุดพร้อมกันหยุดพร้อมหน้าพร้อมตาลูกก็ปิดเทอมก็ได้พาลูกไปทํานู่นทํานี่ทํากิจกรรมพร้อมกันปกติเราก็จะไม่ค่อยได้มีเวลาอย่างนี้เนาะทุกคนเพราะว่าช่วงหน้าร้อนนี้โรงงานก็จะมีออเดอร์เยอะหน่อยแล้วก็จะทำไอ้นี่ก็จะทำงานอย่างเดียวไม่ไม่ได้หยุดเนาะ นั่นแหละก็คือตอนนี้ปีนี้ก็คือได้หยุดถามตัวไปเองว่ารู้สึกยังไงจากที่แฟนนะตอนแรกเป็นก็ไม่ใช่เจ้าของกิจการแต่ว่าก็เหมือนเป็นเจ้าของกิจการน,นนะเนาะทุกคนเออนั่นแหละแล้วอยู่ๆก็กลายมาเป็นลูกจ้างคนอื่นสําหรับไปไปดีใจด้วยซ้ํานะทุกคนเพราะว่าอย่างที่บอกแกได้มีวันหยุดแล้วก็รายได้มันก็เข้ามาสม่ําเสมอเนาะแล้วก็พอหยุดก็ได้ได้เงินเดือนอะไรอย่างเงี้ย ออไปก็ไปก็ดีใจด้วยซ้ำที่ที่ตอนนี้แกไปทำกับโรงงานใหญ่นั่นนะนะคะก็ประมาณนี้แหะคะ่ะไปก็อยากมาเล่าสู่ฟังเพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นช่วงเศรษฐกิจไม่ดีเนาะทุกคนพิษโควิดก็ทำให้หลายๆคนตกงานหรือว่าเจ้าของกิจการหลายๆคนก็ต้องออหยุดกิจการนะคะแล้วก็อาจจะต้องไป รับจ้างอาจจะต้องไปทํางานเป็นลูกน้องคนอื่นเขาเหมือนอย่างที่แฟนปลายเคยเ,เป็นมาปลายก็อยากเป็นกําลังใจให้ตอนนี้ก็ทําอะไรได้ก็ทําไปก่อนเนาะทุกคนจะได้มีรายได้มาจนเจือตัวเองจนเจือครอบครัวก็หวังว่าไอ้โรคบ้าบ้านี่มันจะหายไปสักทีเนาะ นั่นแหละค่ะไปก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆนะคะแล้วก็ยังไงก็ขอให้รักษาสุขภาพกันด้วยคือที่สำคัญที่สุดเลยคือรักษาสุขภาพรักษาตัวเองนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปก็มีแค่นี้นะคะมาเล่าเล่าสู่กันฟังเล็กๆแน่น้อยเดี๋ยวก็จะขอตัวไปกินข้าวเหนียวกับซุปหน่อไม้นะคะทุกคนเพราะว่าเอ้ไม่ใช่ซุปหน่อไม้หมกหน่อไม้พอดีเพื่อนคนไทย ที่อยู่แถวๆนี้นะคะแกทำซุปหน่อไม้กับข้าวเหนียวมาฝากเมื่อวานเนาะก็จะไปซ o ยข้าวเหนียว่อนนะคะจะได้มีกำลังไปทำงานพรุ่งนี้ต่อนะคะทุกคนปั่นจักรยานอีกแล้วหัวเถิกไปอีกแล้วนะคะก็ยังไงมีอะไรก็แนะนำติชมได้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไปก็ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ